เรื่องราวการล้างบางมนุษย์ในเมืองมูจี เหล่าผู้คนที่มีชีวิตรอดต้องอยู่อย่างสิ้นหวัง ท่ามกลางฝูงมนุษย์กลายพันธุ์ที่สูดดมควันสีดำจากหลุมลึกลับเข้าไป และถ้ามนุษย์คนไหนอยากรอดห้ามสูดควันดำเข้าไปเด็ดขาด สวัสดีครับ ผม BT2 Movie คลิปนี้ผมจะมาสปอยซีรีส์เกาหลีที่มีชื่อเรื่องว่า Dark Hole และซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถ้าพร้อมรับชมรับฟังผมสปอยแล้วก็มาเริ่มกันเลยครับ วันนี้ผมก็มีของอร่อยมาแนะนำไส้กรอกเก้าแซ่บอีสาน ไม่ว่าคุณจะทำเป็นกับแกล้มกับข้าวหรือกินเล่น เลือกทอดหรือย่างไส้กรอกเนี่ยจะมีความนุ่มเด้งอร่อย และสีสันสวยงามน่ารับประทาน ที่สำคัญมีอย.สะอาดถูกหลักอนามัย อร่อยแท้แน่นอนต้องไส้กรอกเก้าแซ่บอีสาน บอกว่ามาจาก BT2 Movie มีส่วนลดให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สนใจสั่งซื้อคลิกที่ลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ตัวหนังได้เปิดมาที่เมืองมูจี ซึ่งเมืองแห่งนี้เงียบสงัดไร้คนฟุ้งซ่าน และพื้นที่รอบๆของเมืองมูจีก็เต็มไปด้วยหมอกควัน ภาพได้ตัดมาที่โดยุนที่กำลังหนีตัวอะไรบางอย่าง จังหวะที่โดยุนกำลังจะพลาดท่า นักสืบอีฮวาซอนได้เข้ามาช่วยไว้ได้ทัน ผมขอเรียกสั้นๆว่านักสืบซอนนะครับ ทางด้านยูแทฮันที่กำลังหนีเอาตัวรอดจากฝูงมนุษย์กลายพันธุ์ ระหว่างนั้นนักสืบซอนเนี่ยก็ได้ถูกตัวอะไรบางอย่างเข้ามาทำร้าย แต่ทว่ายูแทฮันเนี่ยก็ได้เข้ามาช่วยไว้ได้ทัน ทั้งคู่ได้ยืนดูตัวอะไรบางอย่างด้วยความตกใจ ตอนเนี้ยตัวหนังก็ไม่ได้เปิดเผยนะครับว่าตัวประหลาดที่เข้ามาทำร้ายพวกเขาเนี่ยมีลักษณะแบบไหน แล้วตัวหนังก็ได้เล่าย้อนไปก่อนหน้านี้ไม่กี่วัน ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ล้างบางมนุษย์ในเมืองมูจี วันนี้นักสืบซอนก็ได้เข้ามาเคารพศพของสามี เธอได้นึกถึงเหตุการณ์เสียชีวิตของคนที่เธอรัก ระหว่างนั้นลูกน้องคนหนึ่งก็ได้โทรมาบอกกับนักสืบซอนว่า มีเหตุการณ์ฆาตกรรมคล้ายกับสามีของนักสืบซอน นักสืบซอนได้รีบไปที่จุดเกิดเหตุ และขอหัวหน้าเนี่ยดูแลคดีนี้ แล้วหนังก็ได้ตัดมาที่บริเวณเขาที่เป็นส่วนหนึ่งของเมืองมูจี ตะลุงคนหนึ่งได้เข้ามาเดินป่า ขณะที่กำลังนั่งพัก ตะลุงก็ได้สังเกตเห็นแสงอะไรบางอย่าง พอเดินเข้าไปดูใกล้ๆ จู่ๆก็ได้มีตัวลักษณะคล้ายงูโผล่มา ตะลุงที่ตกใจมากเนี่ยก็ได้พลัดตกจากเขา จากเหตุการณ์เนี่ยมันทำให้วัตถุคล้ายแก้วเนี่ยแตกออก ควันดำได้ลอยเข้าไปหาตะลุง ในทันทีที่ควันดำเข้าสู่ร่าง ในตาของตะลุงนั้นก็เปลี่ยนเป็นสีดำสนิท ตะลุงก็มีอาการเห็นภาพหลอนแล้วคลุ้มคลั่งถึงสิ่งที่เขากลัว ภาพก็ได้ตัดมาที่นักสืบซอน เธออาศัยอยู่ที่โซล ระหว่างนั้นก็ได้มีข้อความจากคนร้ายที่ส่งมาเยาะเย้ยเธอ นักสืบซอนจึงตัดสินใจตามไปที่อยู่ของคนร้ายจาก จี พี เอส แล้วตัวของคนร้ายเนี่ยก็อยู่ที่เมืองมูจีด้วยนะครับ แล้วหนังก็ได้ตัดมาที่คิมโบอึน เธอเนี่ยมีอาชีพเป็นพยาบาล เธออาศัยอยู่กับลูก ลูกของเธอเนี่ยก็มีชื่อว่าโดยุน ทั้งคู่เนี่ยรักกันและสนิทสนมกันมากเลยนะ ทางด้านร่างทรงหญิงในเมืองมูจี หลังจากที่เธอไม่สามารถทำพิธีอะไรบางอย่างได้สำเร็จ ร่างทรงหญิงก็ได้เริ่มหมดศรัทธากับสิ่งที่เธอเนี่ยนับถือ ตัดกลับมาที่นักสืบซอน เธอได้ตามแกะรอยคนร้ายจนกระทั่งมาถึงเมืองมูจี ในระหว่างทางก็ได้มีคนเดินออกมาตัดหน้ารถ และเขานะก็คือตะลุงที่สูดควันดำเข้าไป จากนั้นตะลุงก็ได้หนีเข้าไปในป่า พอนักสืบซอนแกะรอยจนมาถึงที่ก็ได้เห็นแต่เพียงโทรศัพท์ ลูกน้องของนักสืบซอนก็ได้โทรมาบอกว่าโทรศัพท์เครื่องเนี่ยไม่ใช่ของคนร้าย แต่มันเป็นโทรศัพท์ของพยาบาลสาวที่มีชื่อว่าคิมโบอึน แล้วหนังก็ได้ตัดมาที่ร้านเสริมสวยในเมืองมูจี ตะลุงก็ได้ตายไปพร้อมกับเมีย พอตำรวจได้มาตรวจสอบจึงได้รู้ว่าตะลุงเนี่ยเป็นคนเก็บเมียของตัวเอง ทางเจ้าหน้าที่โจเขาเพิ่งได้เป็นตำรวจได้ไม่นาน พอเจ้าหน้าที่โจได้เห็นศพเป็นครั้งแรก เขาเนี่ยก็ถึงกับอ้วกแตกออกมาเลยนะ ส่วนเจ้าหน้าที่อีกคนก็มีชื่อว่าพักนะครับ แล้วตัวหนังก็ได้ตัดมาที่ยูแทฮันกับยองชิก ทั้งสองคนมีอาชีพเป็นคนลากรถ แล้ววันนี้พวกเขาก็ได้เข้ามาล่าอาหารในป่า จู่ๆยองชิกก็ได้ปวดท้อง จึงขอเข้าไปปลดทุกข์ในป่า ระหว่างที่กำลังจะปลดทุกข์ ยองชิกได้เจอเข้ากับแก้วสีเขียวประหลาด แทฮันก็รู้สึกแปลกใจที่ยองชิกเนี่ยหายไปนาน เขาจึงเข้าไปตามหา พอยองชิกได้หันมาในตาของเขาก็ดำสนิท ยองชิกได้พุ่งเข้าไปทำร้ายแทฮันอย่างบ้าคลั่ง แต่ทว่าแทฮันก็ได้จัดการยองชิกจนสลบไป หนังได้ตัดกลับมาที่นักสืบซอนที่กำลังสอบถามเรื่องโทรศัพท์ที่หายไปของพยาบาลคิม พยาบาลคิมก็ได้เล่าให้ฟังว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามายืมโทรศัพท์ของเธอ แต่พอเธอเผลอผู้หญิงคนนั้นก็ได้ขโมยโทรศัพท์ของเธอไป เวลาเดียวกันแทฮันก็ได้พาตัวของยองชิกเนี่ยมาที่โรงพยาบาล ยองชิกได้มีอาการคลุ้มคลั่งจากการที่เขาได้เห็นภาพหลอน ทีมหมอและพยาบาลพยายามจับตัวเขาไว้ แต่ยองชิกเนี่ยก็ได้กัดไปที่แขนของหมอ แล้วได้หลบหนีออกไปได้ ยองชิกได้ถูกรถชน แต่เขาก็ได้ลุกขึ้นมา พอแทฮันได้เดินตามมา ยองชิกก็ได้เห็นภาพหลอนจึงตัดสินใจวิ่งหนีไป ตัวหนังได้ตัดมาที่ร่างทรงที่กำลังนั่งหมดสภาพ ขณะที่เธอกำลังนั่งอย่างสิ้นหวัง ก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างดังมาจากบนเขา เธอได้เดินตามเสียงนั้นไป ส่วนทางด้านยองชิกก็ได้หนีขึ้นมาบนเขา และนักสืบซอนเนี่ยก็ได้ตามยองชิกมาด้วยนะ แต่ทว่าเธอก็ได้พบเข้ากับหลุมดำลึกลับ ทางด้านแทฮันที่ตามมา เขาก็เผลอไปแตะตัวของนักสืบซอน ตัวเธอก็ได้เข้าสู่ภวังค์ของหลุมดำ เสียงปริศนาภายในนั้นก็ได้บอกกับนักสืบซอนว่าให้ตามล้างแค้นคนที่ทำให้สามีของเธอต้องตาย แต่ในความเป็นจริงนักสืบซอนได้หันปืนไปทางแทฮัน ในตาของเธอมืดดำสนิท จังหวะที่เธอกำลังจะเหนี่ยวไก สามีของเธอก็ได้โผล่มาและบอกให้เธอเนี่ยปล่อยวาง พอนักสืบได้ลดปืนลง ตาของเธอก็ได้เปลี่ยนกลับมาเป็นปกติ แล้วเธอก็ได้สลบไป ทางด้านแทฮันก็ได้ถอนหายใจเฮือกใหญ่และได้แบกเธอเนี่ยลงจากเขา ระหว่างนั้นร่างทรงก็ได้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด ร่างทรงจึงเดินเข้ามาที่หลุมดำด้วยความสงสัย แล้วควันดำก็ได้เข้าสู่ร่างเธอโดยไม่รู้ตัว ทางด้านตำรวจก็ได้บังเอิญตามมาเจอกับหลุมดำพอดีเลยนะ แล้วเจ้าหน้าที่โจเนี่ยก็ได้ถ่ายรูปเอาไว้ด้วยความแปลกใจ ส่วนเจ้าหน้าที่พักก็ได้โทรหาเจ้าของที่ดิน ซึ่งเขาเนี่ยก็คือผอ.
ทางผอเนี่ยก็โวยวายใหญ่เลยนะผอสั่งเจ้าหน้าที่พักให้รีบไปถมหลุมโดยเร็วที่สุดภาพได้ตัดกลับมาที่นักสืบซอนหลังจากที่เธอฟื้นขึ้นแทฮันได้เดินตรงดิ่งเข้ามาใกล้กับตัวนักสืบซอนเพื่อตรวจสอบความผิดปกติตาของเธอแทฮันก็ได้บอกกับนักสืบซอนว่าตัวเธอเกือบจะฆ่าเขาแล้วแต่จู่ๆนักสืบซอนก็ได้ปวดหัวขึ้นมาเธอได้เห็นหลุมดำและเสียงปริศนาแต่ระหว่างนั้นลูกน้องของนักสืบซอนเนี่ยก็ได้โทรเข้ามาแล้วก็บอกว่าคนร้ายได้เข้าไปในอุโมงค์มูจีตั้งแต่เมื่อเดือนก่อนแทฮันจึงอาสาพานักสืบซอนเนี่ยไปที่อุโมงค์ หนังได้ตัดมาที่ครูโจเขาเนี่ยเป็นครูที่รักนักเรียนมากเลยนะครูโจได้ทักดงลิมและเห็นแผลของเธอจึงบอกให้ดงลิมเนี่ยเข้าไปทำแผลที่ห้องพยาบาลตัวของดงลิมเนี่ยเธอก็มักจะโดนเพื่อนแกล้งอยู่เสมอและเธอเนี่ยก็เป็นคนเงียบๆด้วยนะครับภาพได้ตัดมาที่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยได้นำชายคนหนึ่งที่มีอาการคลุ้มคลั่งมาส่งที่โรงพยาบาลแล้วชายคนเนี่ยก็ได้สูดควันดำเข้าไปด้วยนะครับ ส่วนเจ้าหน้าที่พักก็ได้โทรหาเฒ่าแก่เพื่อให้มาถมหลุมปริศนา ทางด้านร่างทรงหญิงในตอนนี้เธอก็ได้ยอมรับเสียงปริศนาจากหลุมดำเข้ามาอยู่ภายในตัวเธอร่างทรงก็ได้ละเลงเลือดตัวเองแล้วก็พูดคำว่าใครที่ไม่ยอมรับในตัวฉันมันจะต้องตายเธอก็ได้พูดอย่างนี้อยู่ซ้ำๆนะครับภาพก็ได้ตัดมาที่พ่อหนุ่มเสื้อแดงได้มีตาแก่คนหนึ่งที่คลั่งเรื่องพระเจ้าองค์ใหม่เข้ามาทักแล้วเขาเนี่ยก็เรียกพ่อหนุ่มเสื้อแดงว่าพาราดอนเอาเป็นว่าผมเรียกหนุ่มเสื้อแดงเนี่ยว่าพาราดอนนะครับตาเฒ่ายื่นใบปลิวชำระบาปให้กับพาราดอนแต่เขาเนี่ยก็ไม่สนใจแถมปัดใบปลิวเนี่ยทิ้งกระจุยกระจายเลยนะ จากนั้นพาราดอนเนี่ยก็ได้เข้าไปบังคับให้ดงลิมเนี่ยไปเดินเล่นกับเขาหนุ่มสาวทั้งหมดได้มารวมตัวกันเพื่อขึ้นเขาไปดูหลุมปริศนาพอหนุ่มสาวมาถึงต่างก็พากันตกใจกันใหญ่เลยนะกับความใหญ่โตมโหฬารของหลุมดำด้วยความสงสัยว่าหลุมดำเนี่ยมันลึกแค่ไหนพวกเขาเนี่ยจึงไปแย่งโทรศัพท์ของดงลิมคือพวกเขาทั้งหมดเนี่ยมักจะชอบแกล้งดงลิมอยู่เสมอเลยนะครับพอนำมือถือของดงลิมมาได้ก็หย่อนลงไปในหลุมจู่ๆโทรศัพท์ของดงลิมก็ได้ถูกดึงอย่างแรงจนมือถือของเธอเนี่ยตกไปในหลุมเลยนะครับทางดงลิมก็ไม่รู้จะพูดยังไงเธอเนี่ยก็ได้แต่เงียบนะแล้วความซวยเนี่ยก็ได้มาหาพวกเขาหญิงสาวในกลุ่มคนหนึ่งได้ถูกควันดำเข้าร่างเธอวิ่งเข้าไปทำร้ายเพื่อนของตัวเองจนทำให้เพื่อนสาวเนี่ยถึงกับเสียชีวิตและเพื่อนสาวอีกคนก็ได้สูดควันดำเข้าไปเธอได้เดินตรงดิ่งและตกเข้าไปในหลุมดำทางพลดอนกับเพื่อนหนุ่มเนี่ยที่เห็นท่าทีไม่ดีก็วิ่งหนีสุดชีวิตเลยนะแล้วทิ้งดงลิมเนี่ยให้อยู่คนเดียวจากนั้นควันดำก็ได้เข้าสู่ร่างของเธอ พลดอนกับเพื่อนหนุ่มที่วิ่งหนีแบบไม่คิดชีวิตแต่เพื่อนหนุ่มคนนี้ก็ไม่รอดนะครับเพราะพลดอนเนี่ยได้ขับรถหนีแล้วทิ้งเพื่อนไปเลยนะส่วนหลุมดำในตอนนี้ควันก็เริ่มพุ่งขึ้นมามากขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ ตัดมาที่นักสืบซอนที่เข้าไปในอุโมงค์จู่ๆอาการปวดหัวก็กำเริบเธอเนี่ยก็ได้เห็นภาพหลอนในตาของเธอก็กลายเป็นสีดำและหันทางปืนไปที่แทฮันแทฮันพยายามเรียกสติของเธอแต่พอเธอเห็นภาพหลอนที่สามีเนี่ยกำลังจะถูกฆ่าเธอเนี่ยก็ดิ้นจนหลุดสามีของเธอก็ได้บอกให้เธอเนี่ยออกจากหลุมดำซะและปล่อยวางเรื่องนี้ไปทันใดนั้นรถบรรทุกเนี่ยก็ได้ขับเข้ามานักสืบซอนเนี่ยก็ไม่ยอมหลบนะและเป็นทางแทฮันที่ช่วยชีวิตเธอไว้ได้อีกครั้งระหว่างที่ทั้งคู่เนี่ยกำลังคุยกันไฟในอุโมงค์เนี่ยก็ได้ดับแทฮันได้ถามนักสืบซอนไปว่าตอนอยู่บนเขาอ่ะได้กินอะไรลงไปหรือเปล่าเพราะตาของนักสืบซอนเนี่ยเป็นสีดำเหมือนยองชิกนักสืบซอนเนี่ยก็ไม่รู้ตัวนะครับแต่เธอเนี่ยก็ได้ตอบกลับไปว่า จู่ๆก็ได้เห็นภาพหลอนที่คนร้ายเนี่ยกำลังจะฆ่าสามีเธอและที่เธอมาที่เมืองมูจีก็เพราะจะมาจับคนร้ายแต่พอเห็นหลุมดำจู่ๆเธอก็สลบไป จากนั้นแทฮันก็ได้แนะนำให้นักสืบซอนเนี่ยไปตรวจที่โรงพยาบาล ทางด้านเฒ่าแก่ที่กำลังเดินทางไปถมหลุมดำแต่ระหว่างเดินทางชิ้นส่วนของแมคโครเนี่ยก็ได้ไปเกี่ยวกับสายไฟซึ่งมันก็ส่งผลให้ไฟในเมืองมูจีเนี่ยดับทั้งหมดเลยนะเจ้าหน้าที่พักเนี่ยก็ได้เกิดร้อนใจจึงรีบเข้ามาดูพอเขาเห็นก็โวยวายใส่เฒ่าแก่ใหญ่แล้วเกือบจะมีมวยกันเลยนะระหว่างที่ทั้งคู่เนี่ยกำลังเถียงกันจู่ๆก็มีหญิงสาวที่ถูกควันดำเข้าเนี่ยกระโดดเข้ามาทำร้ายพวกเขาควันดำได้กระจายตัวอย่างรวดเร็วแล้วเข้าไปอยู่ในร่างคนที่อยู่ในบริเวณนั้นเจ้าหน้าที่พักที่เห็นท่าทีไม่ดีเนี่ยเขาก็รีบขับรถหนีไปเลยนะครับ ทางด้านโรงพยาบาลมูจีก็ได้เกิดความวุ่นวายขึ้นเนื่องจากไฟดับหมอชันสูตรศพต่างก็เกี่ยงงานกันจู่ๆตาลุงเนี่ยก็ได้ฟื้นคืนชีพแล้วเข้าไปจัดการกับหมอทั้งสองคนอยากอู้งานดีนักแล้วภาพก็ได้ตัดมาที่ภายในเมืองมูจีโดยุนได้ส่งข้อความไปหาแม่แต่จู่ๆก็ได้มีคนมาเคาะประตูและพูดว่าแม่กลับมาแล้วตัวของโดยุนเนี่ยก็ลังเลที่จะเปิดประตูนะครับจังหวะนั้นแม่ของโดยุนเนี่ยก็ได้โทรมาโดยุนเนี่ยก็รู้ได้ทันทีเลยนะว่าคนที่เคาะประตูเนี่ยไม่ใช่แม่ของเธอผู้หญิงที่อยู่ด้านหลังบานประตูก็ได้โผล่หัวออกมาในตาของผู้หญิงคนนั้นเนี่ยดำสนิทจากนั้นมันก็เดินเข้ามาในห้องแล้วพยาบาลคิมเนี่ยก็ได้เห็นใบหน้าหญิงสาวที่จะมาทำร้ายโดยุนแต่หนังก็ได้ตัดมาที่โรงพยาบาลที่เธอทำงานอยู่ตอนนี้ตะลุงเนี่ยก็ได้ออกมามันเนี่ยก็ได้เข้าไปทำร้ายเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลนักสืบซอนเนี่ยจึงเข้ามาช่วยแต่กลับถูกตะลุงเนี่ยเล่นงานซะแทนแทฮันจึงเข้ามาช่วยแต่เขาเนี่ยก็ไม่สามารถสู้แรงตะลุงนี้ได้เลยนะระหว่างนั้นพยาบาลคิมเนี่ยก็ได้เดินผ่านมาพอดีตะลุงเนี่ยก็ตรงเข้าไปหวังจะทำร้ายเธอและคราวนี้นักสืบซอนเนี่ยก็ได้ยิงตะลุงเนี่ยทิ้งไปเลยนะครับจากนั้นพยาบาลคิมก็ขอร้องให้นักสืบซอนเนี่ยช่วยลูกสาวของเธอนักสืบซอนเนี่ยก็ได้ตอบตกลงที่จะไปช่วยโดยุนนะครับแทฮันได้มอบวอวิทยุให้กับนักสืบซอนเพื่อเอาไว้ติดต่อกันหากฝั่งใดฝั่งหนึ่งต้องการความช่วยเหลือก็ให้ใช้วอนี้ก่อนที่แทฮันจะไปหายองชิกแทฮันก็ได้บอกกับหมอคนหนึ่งว่าอย่าให้ควันเข้ามาในโรงพยาบาลได้เด็ดขาดตัดมาที่สถานีตำรวจเฒ่าแก่ขอให้เจ้าหน้าที่พักเนี่ยเปิดประตูให้กับเขาแต่ถ้าว่าเฒ่าแก่เข้ามาได้สักพักเฒ่าแก่ก็ได้ล้มลงพอเขาลุกขึ้นมาได้ในตาก็เป็นสีดำสนิทแล้วเฒ่าแก่ก็ได้กลายเป็นซอมบี้จากนั้นตำรวจก็ได้ขังเฒ่าแก่เอาไว้ตัดมาทางด้านนักสืบซอนกับพยาบาลคิมเหตุการณ์ในตอนนี้ก็ชลมุนวุ่นวายมากจนทำให้รถที่พวกเธอเนี่ยขับมาไม่สามารถขับต่อไปได้พวกเธอจึงตัดสินใจลงจากรถแล้ววิ่งตามหาโดยุนพอเธอมาถึงห้องก็ไม่เห็นโดยุนแล้วนะครับตัวโดยุนได้วิ่งเข้ามาหลบใต้ท้องรถแต่ก็ไม่พ้นสายตาของป้าซอมบี้นะทางพยาบาลคิมก็ได้วิ่งหาลูกสาวของเธอจนเจอแต่ป้าซอมบี้เนี่ยก็ไม่เลิกราวีนะนักสืบซอนน่ะจึงถอยรถมาชนป้าซอมบี้พยาบาลคิมได้ส่งโดยุนน่ะขึ้นรถแต่เธอเนี่ยก็ได้ถูกป้าซอมบี้เนี่ยทำร้ายจากด้านหลังทางด้านนักสืบเนี่ยก็จะออกไปช่วยนะแต่ก็ออกจากรถไม่ได้พยาบาลคิมเนี่ยก็ได้ตะโกนบอกนักสืบว่าให้ออกรถเธอเนี่ยจะถ่วงเวลาป้าซอมบี้เอาไว้เองหลังจากที่นักสืบออกรถไปควันดำเนี่ยก็ได้ตามมาติดๆนักสืบซอนก็ได้ขับรถเสียหลักแล้วรถเนี่ยก็สตาร์ทไม่ติดจังหวะนั้นซอมบี้เนี่ยก็ได้พุ่งเข้ามาทำร้ายเธอหลังจากที่นักสืบได้จัดการซอมบี้เสร็จตัวของโดยุนเนี่ยก็ได้หายตัวไปแล้วนะ แล้วเสียงประกาศจากโรงเรียนเนี่ยก็ได้ดังขึ้น ทางโรงเรียนเนี่ยก็อนุญาตให้ทุกคนเข้ามาหลบได้ ส่วนทางด้านแทฮันที่ตามหายองชิก ยองชิกที่ไร้สติเนี่ยก็ได้เข้ามาหวังจะทำร้ายแทฮันเลยนะ ด้วยความเป็นเพื่อนเนี่ยแทฮันก็พยายามเรียกสติ แต่ก็ไม่เป็นผลเพราะยองชิกเนี่ยได้กลายเป็นซอมบี้แล้ว แทฮันจึงตัดสินใจจัดการยองชิก แล้วซีรีส์ Dark Hole อี พี ที่ หนึ่ง กับ อี พี ที่ สอง ก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ โปรดกดไลค์กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาด อี พี ต่อไป แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ